สถานการณ์ดังกล่าวนะครับ ทุกหน่วยงาน ได้เห็นความสำคัญ
នៃរាជធានាអាណាចក្រថៃ និងការិយាល័យសាធារណសុខសុខាភិបាលខេត្តបន្ទាយមានជ័យ កាត់រោគឆ្លងថ្មីជំងឺ ការយល់ដឹងនៅក្នុងប្រព័ន្ធតាមដានគ្រប់គ្រងរោគ
จังหวัดจันทบุรี จังหวัดตราด จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดอุบลราชเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจากราชอาณาจักรกัมพูชา
ធារណសុខរហូតដល់ក្រុម
ฉุกเฉิน กรณีโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาในวันนี้นะครับ ในนามของจังหวัดสระแก้ว กับผมขอขอบพระคุณ
នៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជា បុគ្គលិកនៃអង្គទាហាន តម្រួត អ្នកបន្តប្រវេសន៍ បាទ
จังหวัดสระแก้ว และจังหวัดบันเตียเมียนเจย การ ที่เรา
បុគ្គលិកសុខាភិបាលនៃ
កែងពេជ្រសុវណ្ណ អនុប្រធានមន្ទីរសុខាភិបាលខេត្តបន្ទាយមានជ័យនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជា។
ค่ะ
បរិច័ន្ទបូរី សហការិយាល័យសុខាភិបាល។
ពាក់ព័ន្ធ។
ค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เข้าร่วมประชุมทุกท่าน